สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ แล้วก็แฟนเพจช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับเนาะ วันนี้ก็ เลิกงามยามดีครับผมจัดส่งนะครับ จัดส่ง10ล้อนะครับ10ล้อ เพลาเดียวนะครับ เพลาเดียวเป็นตัว F18 นะทุกคนนะ F18 หัวสมอนะครับนะคันนั้นนะครับนะ หัวสมอนะครับ แล้วก็เป็นกระบะ ล่องนะครับ ลูกค้าเอาไปปั้นต่อนะครับก็ แกไม่ได้มาดูรถนะครับ ผมก็ส่งรูปรายละเอียดให้ดูนะครับแกบอกว่าสภาพนี้ก็เอาเลยครับ ขายไม่แพงนะครับรถนี้ก็ มีเอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ ขายให้FC ไปทำกินครับ130,000นะครับนะน่าจะเอาไปปั้นต่อนะ130,000ให้ไปแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเครื่องเกียร์นะทุกคนนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงเนาะนี่ กำลังขึ้นครับ ป๋า เดี๋ยวเอากองเงินก่อนไปหับกองก่อน กำลังขึ้นครับลำแรกครับผมลำแรกนะครับวันนี้น่าจะจบกันหลายลำเลยนะครับนะครับส่วน กองอยู่ทั้งหลัง นี่กำลังบินขึ้นนะครับเพราะว่าไม่มีเครื่องเกียร์ไม่สามารถขับได้ครับรถก็สภาพดีนะครับหัวเดิมนะครับกระบะได้นะครับ คัสซีนี้ไม่มีบวมเลยนะทุกคนนะคัสซีไม่มีบวมแล้วก็ยางก็ 11R 10 เส้นนะครับดอกหนาๆนะครับนี่ เอาไปปั้นได้นะครับแล้วก็ชุดเบรกเป็น S700 แท้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่พูดผิดชุดเบรกโปรเฟียโอ้โหผมก็นึกว่ารถตัวเองครับหลงครับหลงพี่น้องขออภัยด้วยนะครับเป็นชุดเบรกโปรเฟีย3ถังนะครับแล้วก็ ถังลม3ถังหม้อลม3ลูกยิง2ลูกยาว1ลูกสั้นนะครับลูกไอชุดนี้เนี่ย ไม่ต่ำกว่า 18,000 ถึง 20,000 นะครับ ผมซื้อมาใส่ S700 ผม 25,000 นะทุกคนนะตัดจากรถสภาพสวยแต่สภาพนี้น่าจะได้ 20,000 นะทุกคนนะนี่ชุดเบรกโคตรแพงเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็น ZM นะด้านหลังจะเป็น ZM นะครับนี่กระทรงกระซีสวยมียางอะไหล่ด้วยนะครับ นี่ครับแบ่ง FC ไปทำกินครับนี่กระบงกระบะสวยครับ ไม่มีปัญหาหรอกนะครับรถสภาพนี้เอาไปปั้นต่อได้หรือไปแยกอะไรยังได้เลยราคานี้นะ FC นะ ก็ เขาบอกว่ารีวิวให้ก็จัดไปครับนี่ กรองอากาศมีนะครับใส่ไปข้างหลังแล้วกันชนมีนะครับกันชนหน้าเป็นกันชนโครเมียมด้วยครับคันนี้เป็นกันชนเลสนะ กันชนเลสเราใส่ไปให้ข้างหลังแล้วนะครับ นี่ กำลังบินขึ้นครับถังน้ำมัน400 ลิตรนะทุกคน ถังน้ำมัน400 ลิตรนะครับ ถังน้ำมัน400 ลิตรแล้วก็ นี่ครับตัวรถแหนบเนื้อเป็น แหนบนอกนะครับนี่โคตรดีเลยนะครับใช้ลืมแน่นอนครับแหนบแบบนี้ นะครับใช้ลืมเลยแหละผมบอกเลยนะครับ จบนะครับ ถังน้ำมันมีเนียมนะครับไม่ได้ถอดไม่ได้อะไรนะครับให้ไปแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าขาไม่ดีนะเขากันคนขโมยครับเห็นไหมเขาเชื่อมไว้ อันนี้ก็เป็นสายรัดของเขาปกติครับยางก็ 11R 10 เส้นนะครับ แจ๋วๆเลยนะพี่น้อง นะครับลูกค้า FC อยู่ใส่บ่หูวะจำอะไรหูแต่ว่าสั่งรถสไลด์มาเลยครับแก สั่งให้เอาไปลงสระแก้วนะทุกคนนะ ลงสระแก้วเนาะ
ลั่นแล้ววะ
ลั่น เลี้ยวเด้อตรงวะแง่ก็เด้อ เจอกันอารันนะครับผม ปิ้นแห้งดีแล้ววะ ปิ้นรุ่นนี้คือแห้งดีแล้ววะ ฮะ เปิดกุญแจวะ ใส่แน่ใส่หน่อยนึง พ่อนี่ คนขับมาคนเดียวก็ขึ้นได้ครับรถแบบนี้นะครับเพราะว่าเรามีวินนะทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้คอยย่างไหลเขาก็บินกันแหละครับเขาว่าท่านได้กินอยู่นี่ อันนี้ไปอรัญสแก้วครับแล้วก็คันนี้น่าจะไปสุรินทร์นะครับ สุรินทร์นะครับเดี๋ยวรอดูว่า ลูกค้าจะมาจบจริงไหมนะครับนะเดี๋ยวรอชมกันนะครับนี่ เอาทีละคันนะทุกคนนะทีละคันนะครับนะ นี่ อูปลาเหลาครับอะไรแบ่งได้เราแบ่งให้ครับอยากได้อะไรตัว อยากได้รถอะไรนะครับหรือมีรถเก่ารถซากรถชนรถอะไรก็ได้ครับที่อยากขายนะครับติดต่อผมมาได้ครับเบอร์โทรก็ 0884746382 นะครับย้ำนะครับ 0884746382 ติดต่อได้25 ชั่วโมงนะครับนะใครอยากได้อะไรสนใจแบบไหนลองทักทายกันเข้ามาดูนะครับนะ FC นะ ตรงปะ พอดีเลยวะเนาะ นี่แจ๋วเลยครับ ก็หลายๆคนอาจจะถามว่า ทำไมผมไม่เอารถตัวเองวิ่งนะก็เนื่องจากผมงานเยอะครับ งานผมเยอะหลายอย่างธุระเยอะนะครับก็เลย แบ่งทีมงานวิ่งนะครับ ส่วน คันนี้ก็ FC เขาเรียกว่าอะไรนะ FC มา สั่งรถมาเองนะครับสั่งรถช่างป๊อกมาเองนะครับเพราะว่าเขารู้จักกันก็แกบอกว่าจะให้รถสไลด์มาขึ้นนะผมก็คิดว่ารถที่ไหน นะครับที่แท้ก็รถอู่ชอป๊อกของเรานี่เองนะครับของทีมงานเรานี่เองก็ดีเหมือนกันครับมันง่ายครับเราใช้ทีมงานตัวเองคือ มันง่ายครับดูแลกันได้ครับมีอะไรก็คุยกันนะครับส่งรถส่งอะไรอย่างนี้ฝากเล่มฝากอะไรฝากเงินยังได้เลยนะครับนะแต่ถ้า เราไม่ได้ใช้ทีมงานตัวเองก็จะ ตึงๆหน่อยนะทุกคนนะครับเนาะทุกวันนี้ไว้ใจใครไม่ค่อยได้นะครับนี่ ขนาดเมียยังไม่ไว้ใจผมเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วผมจะ ไว้ใจคนอื่นได้ง่ายๆอย่างไรนะครับนะนี่ จัดส่งให้แบบด่วนนะครับก็ พอมาก็จัดให้นะครับ โอ้โห นี่ครับก็ขึ้นถาดเรียบร้อยครับ ป้าบอก หน้าไม่งอรอไม่นานนะครับงานไม่บานปลายครับเจอกันสระแก้วนะครับผมสโลแกนของ พี่ช่างนะครับ ยืมหน่อยนะทุกคนนะ <laughs> นี่ รอแป๊บเดียวครับถึงครับสไตล์ อู่ป้าเหลาจัดส่งให้นะครับ รับประกันนะครับถึงแน่นอนนะครับ นี่ บ่หนักดอกเนาะ สบายเลย เดี๋ยวจะให้รัดโซ่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า เวลาเราย้ายก็จะได้ปลอดภัย กับสินค้าของลูกค้าด้วยนะครับของ FC ด้วยนะครับ นี่ ก็เน้นความปลอดภัยครับ เอาให้แน่นเด้อ เดี๋ยวไปเคลียร์เอกสารหน่อยก่อน เดี๋ยวฝ่ายเอกสารไปนำ โอเคครับพี่น้องขึ้นถ่ายเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราชม กันคลิปหน้าเนาะว่าเราจะเอาคันไหนออกบ้างครับเดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ